โลโล
พี่ฝันลองทำสักคลิปเดียวเผื่อดัง
ดังไงกันต่อ คนรักอะไรนะรักเหนียวไก่อ่ะผมเล่นอีกรอบอ่ะยังไงพี่
เขาบอกว่าสรุปอะไรเอาหมาไปกินอ่ะพี่โอ
ไอเหนียวไก่เนี่ยมัน
เขาบอกว่าสรุปหมาไปกินใช่ไหม
ถามดิถามว่า
เห็นก็ว่ามา
โดนขโมยอะไรยังไง มันเป็นภาษาบ้านกู
ยืนใบ ยืนใบเลยแยกแยะ
ครับ ครับผม
อ่ะเหนียวไก่นี่คืออะไรพี่ทำไมมันมีอะไร
เหนียวไก่แม่งโดนลัก
โดนลักอะไรพี่
แต่ไม่รู้ว่าคนรัก
เออ
ไก่รัก
เออ
หมากล้าหรือแมวกิน
เออ เออ เออมีกอง
เนี่ย คือจ้างมาคุ้มหน่อย
คุ้มดิ
มันขึ้นมานั่งตุ้งแช่ตุ้งแช่
เปลี่ยนไหมเฮ้ยเล็ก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 ใจเย็นโอ้ยพี่ก็เปลี่ยนไหมเล็กไอ้ ยังมองไม่เห็นเปิดแล้ว
โอ้ย
เปิดยังเปิดยัง
โอ้โหยันแม่สองตัวเลยสองตัวเลย
อ๋อ ยัดปากดิวับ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 
เขาชอบแล้ว อ๋อแล้วทำไมให้ผมสองตัวเนี่ยพี่
สองไม้
อ๋อจะให้คนนึง
ตัวเล็กก่อน
โอเค ขอบคุณมากครับพี่
พี่
ไอ้นี่ทำงานคุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
จ่ายค่าตัวเลย
ครับผม
จ้างมา500เล่นแม่ง1,500ไอ้เหี้ยนึกว่าตลกคาเฟ่
อ่ะ
ครับผม ยังไงอ่ะมึงก็พูดที่ยืนทำไมไอ้เหี้ย
ไม่กูกำลังเขินอยู่คนเยอะเลย
อ๋อคนเยอะมองหน่อยมองไม่เห็นแล้ว
เดี๋ยวมันมีใครสายไหนสายใต้สายใต้
แสบตา สายใต้สายใต้
สายใต้มาไหน
สายใต้หมอชิดอะหมอชิดสายใต้
อะไรไม่ใช่สายใต้
อ๋อ
มาจากใต้
มาจากใต้ครับ
สมาแอร์อะไรสมาแอร์ท่าน้ำอะไรในเฟซบุ๊กอะไรสมาแอร์ท่าน้ำอะไรอยู่ไหนเนี่ย
สแม สแมเอาแอะกระดอกกระแดะสแมขอโทษนะครับที่ไม่ใช่เรา
จน จนค้ายาบ้า
อ๋อนี่ ตรงนี้ครับผม
จำได้อยู่
ยกมือหน่อยครับผม
นี่บางเฮงบางเฮง
นี่
บางเฮงสบายดีบอ
ครับผม โอ้
ไงพี่
นี่ครับ นี่ขี่มาเดี๋ยวยกขึ้นรถไฟครับผม
ยกขึ้นรถไฟ
อะไรนะ
นั่งเครื่องมา
นั่งเครื่อง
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 เอาไอ้เหี้ยไปผ่านครับ ตอนนี้โหสายใต้นั่งเครื่องมา
นั่งเครื่อง
อ๋อตอนนี้ มีของ
เตรียมตรงให้ไว้ของแจกกันแล้วดิโอ้โหคนเขารอเยอะแยะเนี่ย
โทรรับ
ทำงานใช้แม่งเฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
รอไงปีนี้พี่โต่งแม่งชูมือไม่ขึ้นเลยว่ะ
ทำไมวะ
โอ้กำไร
<laughs> จะบ้าเหรอ
อะไรไม่ใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวทำไมนะ
พี่ตรงทำไม่เคยห่วงผลกำไร
ไอ้
มึงไม่เชื่อมึงไปอ่าน
ยกมือไม่ขึ้นเลย
สองสามหน้ากระดาษไม่พิมพ์อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดกูขี้เกียจอ่านชิบหาย
ไร้สาระ
ครับผม